สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสภาพสวยๆพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ ตัวนี้ 63,000 บาท กับ Honda City Type C นะครับ 1.5 ออโต้ คันนี้ประหยัดทนทานดูแลง่ายครับ ติดแก๊ส LPG หัวฉีดครับ คันนี้ปี 2001 รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถพร้อมขับพร้อมขาย รถอยู่ที่สามพรานนครปฐมนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลด การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน เบอร์โทรกับไลน์นี่เลยนะครับ ติดต่อได้ตลอด อยู่สามพรานนครปฐมนะครับ ใครใกล้ไปชมไปเช็ค ทดลองขับได้ครับ สมาชิกบ้านไกลก็มีบริการจัดส่งนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน 63,000 บาทนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง สมบูรณ์ พร้อมขับพร้อมขาย ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย รุ่นนี้การซ่อมบำรุงดูแลสบายๆครับ อะไหล่หาง่าย เป็นเครื่อง1,500นะครับ เกียร์ออโต้ติดแก๊ส LPG เครื่อง1,500 LPG ประหยัดสุดๆเลยครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่น คันนี้สวยๆเลยครับ มาชมเช็คดูได้ ภายในสวยสะอาดนะครับ ดูแลมาดีนะครับ เจ้าของเดิมเป็นตำรวจนะครับ ประวัติชัดๆ แบบนี้ หาเอาไปใช้งานลองเช็คลองชมดูได้ครับ กับราคา 63,000 บาท เน้นเดินทางใกล้ไกลไปได้หมดครับ อำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับ เดินทางสบายๆครับฝนตกแดดออกก็ไปได้ครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแต่อย่างใด การันตีการโอนครับ รถสวยๆนะครับ เน้นเลยนะครับ ใช้งานทนทานดูแลง่ายราคาหลักหมื่น 63,000 บาทนะครับ รถสภาพนี้สวยๆเลยครับ ใช้งานสบายใจแน่นอน ไม่ต้องผ่อนก็ได้นะครับ ถ้าท่านหารถใช้งานจะเป็นคันแรกของครอบครัว หรือจะเป็นคันสำรองของครอบครัว รับรองว่าใช้ได้ทนทานครับกับ Honda City Type C 1.5 Auto LPG ปี 2001 ครับ รถคัด รถสวย รถเช็คมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่น เน้นใช้งานใช้สบายแน่นอน ทนทานดูแลง่ายนะครับ ติด LPG ยิ่งประหยัดเข้าไปอีกครับ ก็ลองมาชมดูได้นะครับ รถสวยๆนะครับ สีสันสวยเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ เครื่อง1,500ใช้งานมาแล้วโดยประมาณ 220,000 กิโลเมตรครับ